วันอาทิตย์นี้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะที่จะเป็นวันนัดชี้ชะตาการเลือกตั้งนายกอบจ.นครศรีธรรมราชในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงนอกจากจะเป็นการวัดพลังของค่ายทางการเมืองในท้องถิ่นแล้วค่ะแนวทางการแก้ปัญหานโยบายในพื้นที่ก็เป็นสิ่งที่คนให้ความสำคัญไม่แพ้กันนะคะโดยเฉพาะแนวทางการรับมือและจัดการกับภัยพิบัติที่คนคอนค่ะเผชิญกับปัญหารุนแรงแล้วก็เผชิญอยู่มาอย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วก็บ่อยครั้งตอนนี้คุณสนธยาแก้วขำอยู่ที่อำเภอชะอวดนะคะเรื่องของการจัดการภัยพิบัติค่ะเชื่อว่าคนคอนหลายคนน่าจะเป็นสิ่งที่อยากเห็นความชัดเจนจากนายกอบจ.คนใหม่นะคะคุณสนธยาค่ะ
ครับคุณออนศินีครับต้องบอกว่าเครือข่ายจัดการภัยพิบัติจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เสนอให้นายกอบจ.คนใหม่ที่กำลังจะได้รับการเลือกตั้งเข้ามาเป็นกลไกหลักเป็นกลไกสำคัญในการจัดการภัยพิบัติเนื่องจากเห็นว่าอบจ.นั้นมีทั้งกำลังคนมีอุปกรณ์และมีงบประมาณอย่างเพียงพอเพื่อที่จะใช้รับมือภัยพิบัติโดยเฉพาะในระยะเร่งด่วนเสนอให้มีทีมเผชิญเหตุ5ชุดเพื่อที่จะเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินครับ อาสาสมัครประจำเครือข่ายจัดการภัยพิบัติจังหวัดนครศรีธรรมราชในพื้นที่ตำบลเกาะขันอำเภอชะอวด นำเรือและอุปกรณ์กู้ภัยศักยภาพสูงอาทิเครื่องยนต์เรือซึ่งมีแรงขับเคลื่อน50แรงม้าเป็นอย่างน้อยอุปกรณ์การสื่อสารเชือกเปลสนามหรือแม้แต่โดรนหรืออากาศยานไร้คนขับออกมาตรวจสอบความพร้อมเพื่อเตรียมไว้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยและรับมือภัยพิบัติน้ำท่วมหลังเริ่มมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งผู้ประสานงานเครือข่ายจัดการภัยพิบัติระบุว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงภัยพิบัติของภาคใต้เนื่องจากเกิดภัยพิบัติรุนแรงบ่อยครั้งทั้งพายุน้ำท่วมฉับพลันหรือแม้แต่ดินโคลนถล่มซึ่งที่ผ่านมาได้สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก จึงเห็นว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.นครศรีธรรมราชควรเข้ามาเป็นกลไกหลักในการบริหารจัดการภัยพิบัติเนื่องจากเห็นว่ามีความพร้อมทั้งเรื่องกำลังคนเครื่องมือและงบประมาณที่จะใช้ในการรับมือโดยในระยะเร่งด่วนเสนอให้มีชุดเผชิญเหตุซึ่งมีกำลังพลและเครื่องมือที่มีศักยภาพสูงอย่างน้อย5ชุดกระจายอยู่ในแต่ละพื้นที่เสี่ยงภัยเพื่อสามารถออกเผชิญเหตุเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีอาจเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินครับ
ส่วนที่สองอบจสำคัญที่สุดอบจต้องมีเครื่องมือ อย่างเรือกู้ภัยอย่างเนี้ยอบจจะต้องมีครับ บุคลากรก็ต้องมี นะครับ อบจต้องมีชุดตอบโต้ภัยพิบัติของอบจเองเนี่ย ผมคิดว่าตัวอบจต้องมีอย่างน้อยที่สุดเลย5ชุด แบ่งตามโซนพื้นที่ นะครับบริบทของแต่ละโซนของจังหวัดนครศรีธรรมราชเรามีอยู่5โซนหลัก เพราะนั้นต้องมีอย่างน้อยที่สุดเนี่ย5ชุด นะครับชุดหนึ่งเนี่ยต้องใช้ชุดมาตรฐานก็คือ 8 ถึง 10 คน
ป่าพลุควนเคลงผืนใหญ่รอบพื้นที่ตำบลเคลงอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเนื้อที่กว่า 70,000 ไร่ถือเป็นฐานทรัพยากรที่สำคัญในการดำรงชีวิตของผู้คนโดยเฉพาะเป็นแหล่งปลาน้ำจืดและแหล่งผลิตกระจูดที่ใหญ่สุดของประเทศแต่ในขณะเดียวกันก็มีปัจจัยเสี่ยงคุกคามป่าพรุอย่างต่อเนื่องทั้งไฟไหม้ป่าพรุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งจนทำให้เกิดความเสื่อมโทรมการบุกรุกพื้นที่ป่าพรุจนผืนป่าลดลงรวมถึงลำคลองสายย่อยที่เกิดวัชพืชปกคลุม ทางผู้บริหารองค์กร ส่วนตำบลเคลงจึงต้องการความช่วยเหลือจากอบจ.นครศรีธรรมราชซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ช่วยเข้ามาหนุนเสริมในการดูแลป่าพรุควนเคลงในทุกมิติโดยในขณะนี้ต้องการให้มาขุดลอกวัชพืชเพื่อความสะดวกในการสัญจรในป่าพรุและเพิ่มแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำครับ
สิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดนั่นก็คือต้องการลอกคลอง เพราะว่าลำคลองในสายคลองในตำบลเกร็งมีเยอะมีมาก รวมแล้วก็ประมาณเกือบ40 กิโลนะครับเพราะนั้นถ้า ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเป็นเครือข่ายแม่ ได้ดูแลลำคลองให้กับ พื้นที่ป่าพรุควนเกร็งน่าจะเป็นผลดี เพราะว่ามันเกินศักยภาพขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นของตำบลเกร็งเราที่ไม่สามารถที่จะ ลอกคูคลองได้เพราะด้วยงบประมาณ
พื้นที่อำเภอชะอวดและอำเภอใกล้เคียงอย่างอำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอเชียรใหญ่ถือเป็นพื้นที่ลุ่มรับน้ำจากเทือกเขาเมื่อเกิดฝนตกหนักจะเกิดสถานการณ์น้ำท่วมบ่อยครั้งเช่นเดียวกับพื้นที่ป่าพรุควนเคลงที่เกิดความเสื่อมโทรมจากหลายปัจจัยจึงมีข้อเสนอจากเครือข่ายภาคประชาชนและผู้นำท้องถิ่นให้ผู้สมัครนายกอบจ.นครศรีธรรมราชที่กำลังจะได้รับการเลือกตั้งให้ความสำคัญทั้งในเรื่องการจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติรวมถึงร่วมบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างป่าพรุควนเคลงให้เกิดความยั่งยืน ตอนนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดนครศรีธรรมราชกว่า 50 แห่งกำลังประสบปัญหาไม่มีที่ทิ้งขยะและมีปัญหาขยะตกค้างในชุมชนหลังเทศบาลนครนครศรีธรรมราชงดรับขยะตามข้อเสนอตามคำสั่งศาลปกครองนครศรีธรรมราชนะครับทำให้ประชาชนในพื้นที่เรียกร้องให้นายกอบจ.คนใหม่ที่กำลังจะได้รับการเลือกตั้งเร่งเข้ามาแก้ปัญหาการจัดการขยะในขณะที่นักวิชาการบางท่านบอกว่าแม้จะมีข้อเสนอและนโยบายจากผู้สมัครที่ไม่แตกต่างกันแต่พบว่าในช่วงโค้งสุดท้ายการหาเสียงผู้สมัครส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับการจัดตั้งเครือข่ายหัวคะแนนเพื่อดึงคะแนนจากประชาชนให้ได้มากที่สุดติดตามได้จากรายงานของคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ครับ
ถ้าเป็นช่วงปกติท่อซีเมนต์ที่ถูกต่อทับขึ้นไปหลายชั้นใกล้เมรุเผาศพของวัดใหม่ไทยเจริญอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชบริเวณนี้ เพียงพอที่จะใช้เผาขยะทุกวันจากวัดและโรงเรียนอนุบาลวัดใหม่ไทยเจริญที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน แต่วันนี้ขยะจำนวนมากโดยเฉพาะขยะพลาสติกขวดแก้วและเศษอาหารจากบ้านเรือนในชุมชนระแวกใกล้เคียงเริ่มเกลื่อนกลาดรอบพื้นที่หลังเมรุเผาศพ เพราะตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาทางอบต.ได้ทำหนังสือไปยังเจ้าบ้านทุกหลังว่าทางอบต.ไม่สามารถจัดเก็บขยะทั้ง 9 หมู่บ้านได้หลังได้รับแจ้งจากทางเทศบาลนครนครศรีธรรมราชว่าไม่อนุญาตให้นำขยะไปทิ้งในบ่อขยะของทางเทศบาลตามคำสั่งศาลปกครองนครศรีธรรมราช ทำให้ชาวบ้านโดยเฉพาะที่อยู่ในชุมชนไม่มีที่ทิ้งและนำมาทิ้งบริเวณนี้แทนครูบางคนยอมรับว่ากังวลว่าหากปัญหานี้ยังไม่มีทางออกทำให้ขยะถูกนำมาทิ้งบริเวณนี้เพิ่มขึ้น ซึ่งทางโรงเรียนก็พยายามปลูกฝังจิตสำนึกในการลดขยะที่ต้นทางให้กับเด็กๆทั้งการขอให้นำกระป๋องน้ำที่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกเพื่อลดแก้วพลาสติก รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายอาหารในโรงเรียนและยังขอให้เด็กเก็บขวดพลาสติกที่อาจจะมีเหลือหรือขยะรีไซเคิลมาขายให้ครู
โรงเรียนมีขยะอยู่แล้ว แต่ว่าก็คือแปรสภาพนะครับก็คือขวดน้ำพลาสติกนะครับจากเดิมเขาจะทิ้ง ทีนี้คุณครูก็ มีวางแผนว่าก็คือให้เอาขวดน้ำแต่ละห้องเอาขวดน้ำมาเก็บนะครับ เพื่อที่จะเอามาขายให้กับคุณครูนะครับ มาขายกับคุณครูแล้วก็คุณครูก็จะเป็นคน โทรหา รับคนรับซื้อของเก่าให้มาซื้อนะครับ ซึ่งก็นักเรียนก็เมื่อเทอมที่แล้วนักเรียนก็ทำได้ดีมากนะครับ เทอมนี้ก็กำลังทำอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ขายทีนะครับ นั่นคือ ที่สิ่งที่โรงเรียนปลูกฝังให้กับนักเรียนก็คือบอกว่าขยะมีค่าครับ
ขยะที่ถูกนำมากองริมถนนเพราะไม่มีที่ทิ้งมานานเกือบ2 เดือนแล้วถูกพบโดยทั่วไปริมถนนบางส่วนถูกลักลอบนำมาทิ้งในที่สาธารณะ แต่บ้านบางหลังที่พอมีพื้นที่หรืออยู่ห่างไกลชุมชนก็ต้องใช้วิธีเผาเอง แต่บ้านที่อยู่ในเขตชุมชนเกิดปัญหาอย่างหนักเพราะไม่มีที่ทิ้ง บ่อขยะของทางเทศบาลนครนครศรีธรรมราชมีขยะสะสมมากกว่า2 ล้านตันและถูกดำเนินคดีฟ้องร้องจนต้องปิดบ่อขยะและงดรับขยะจากพื้นที่นอกเทศบาลจากอบต.ต่างๆตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมทำให้ขยะในทุกอบต.ตกค้างในชุมชน ซึ่งแม้ปัญหาขยะในจังหวัดนครศรีธรรมราชจะเป็นปัญหาใหญ่และลุกลามจนนำไปสู่การต่อสู้ในศาลแล้วแต่หากย้อนมองนโยบายของท้องถิ่นผ่านการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดการเสนอตัวเข้ามาแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังก็ยังมีน้อยมาก ซึ่งตรงกับความเห็นของนักวิชาการบางคนเห็นว่าในการเลือกตั้งท้องถิ่นระดับอบจ.แม้หลายทีมที่เสนอตัวจะมีการเขียนนโยบายต่างๆแต่ในทางปฏิบัติจริงกลับพบว่าระหว่างการหาเสียงจะอาศัยความเป็นเครือข่ายเพื่อดึงคะแนนเสียงมากกว่าจะใช้นโยบายเพื่อดึงดูด
การเมืองท้องถิ่นเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าตัวผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยนะครับจะประกาศนโยบายอย่างอบจ.เนี่ยนะว่าจะพัฒนานู่นพัฒนานี่นะแต่ว่ามันก็ต่างจากการเมืองระดับชาตินะที่สามารถจะหาเสียงเนี่ยในเชิงนโยบายแล้วปรากฏว่าคนเนี่ยขานรับนโยบายหรือมองเห็นนโยบายได้ชัดนะฮะแต่ว่าพอเป็นการเมืองในระดับท้องถิ่นเนี่ยตัวนโยบายเนี่ยจะมาเป็นรองนะฮะตัวเครือข่ายนะครับจะมาเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญนะครับ
การแข่งขันที่ดุเดือดของผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.นครศรีธรรมราชทั้ง 4 คนรอบนี้ก็ใช่ว่าจะไม่มีนโยบายเกี่ยวกับปัญหาขยะเสียทีเดียวเพราะมีผู้สมัครบางคนชูนโยบายแก้ปัญหาขยะเป็นนโยบายหลักๆเช่นการจัดการขยะค้างเก่าให้เหลือแค่ประมาณ20%การลดขยะที่ต้นทางหรือการสร้างเตาเผาขยะเพื่อผลิตไฟฟ้าหรือแม้แต่การแก้ปัญหาขยะแบบครบวงจร ซึ่งหลังวันที่ 24 พฤศจิกายนที่จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.เสร็จสิ้นก็จะเป็นการพิสูจน์ว่านโยบายเหล่านี้ถูกนำไปทำจริงหรือไม่ ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน
รางวัลกินนารีศรีนครเรามีรางวัลกินนารี
ในช่วงที่2สัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งคุณติชิลาและผมได้ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งติดตามการหาเสียงของผู้สมัครทั้งที่ท่านรวมถึงการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนหลายภาคส่วนซึ่งก็ได้รับข้อเสนอและความคิดเห็นที่แหลมคมจากหลายท่านด้วยกันครับ
ค่ะจากปัญหาที่คุณสนธยากับคุณติชิลานำเสนอมานอกจากเรื่องของภัยพิบัติและการจัดการขยะที่มันล้นเมืองนะคะมันมีปัญหาอะไรที่ซุกอยู่ในใต้พรมหรือว่าคนคอนเนี่ยอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไหมคะ
จากการลงพื้นที่ของพวกเรานะครับคุณออนซินีครับเราได้รับฟังข้อเสนอที่แหลมคมพอที่จะสรุปเป็นประเด็นใหญ่ๆได้เป็น4ประเด็นนะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือประชาชนต้องการให้นายกอบจ.คนใหม่เข้ามาหนุนเสริมแก้ปัญหาราคาพืชผลการเกษตรทั้งเรื่องปาล์มเรื่องยางพาราโดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตรอย่างมังคุดและทุเรียนโดยต้องการให้นำเสนอให้มีการจัดการตลาดตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำรวมถึงให้มีตลาดกลางผลไม้ เพื่อสร้างราคาที่เหมาะสมและยั่งยืนไม่มีราคาตกต่ำเหมือนในอดีตครับรวมถึงในส่วนประเด็นของที่2ก็คือประเด็นเรื่องการจัดการเรื่องการท่องเที่ยวภาคประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชเห็นว่าอยากให้ต่อยอดการท่องเที่ยวเชิงศรัทธาของจังหวัดนครศรีธรรมราชให้มีเส้นทางท่องเที่ยวกิจกรรมท่องเที่ยวที่เกี่ยวเนื่องตลอดทั้งปีเพื่อกระจายรายได้สู่ชุมชนส่วนในเรื่องที่3ก็คือเรื่องขยะที่คุณติชิราได้ลงพื้นที่ไปรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนที่เป็นปัญหาใหญ่ในขณะนี้และอยากให้แก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนเช่นกันและท้ายสุดก็คือเรื่องการจัดการภัยพิบัติที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นที่ผ่านมาว่าถือว่าเป็นปัญหาใหญ่และก็เป็นเมืองหลวงของภัยพิบัติของภาคใต้ที่มีทั้งพายุน้ำท่วมฉับพลันดินโคลนถล่มซึ่งนี่ทางเครือข่ายจัดการภัยพิบัติบอกว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะอบจ.นั้นต้องเข้ามาเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเนื่องจากมีศักยภาพสูงมีทั้งกำลังคนมีทั้งเครื่องมือและงบประมาณและที่สำคัญก็คือเป็นไปตามอำนาจที่ได้รับจากพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
ค่ะข้อเสนอที่เล่ามาเนี่ยล้วนมีความสำคัญมีความหมายกับชีวิตคนในพื้นที่นะคะแต่ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายเสียงสะท้อนเหล่านี้ความต้องการเหล่านี้มันอาจจะดังอยู่แต่พอหลังจากปิดหีบเลือกตั้งจบแล้วเนี่ยมันจะหายไปกับสายลมไหมคะจะติดตามกันยังไงคะ
ครับต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ประชาชนทุกภาคส่วนต้องติดตามนะครับก็ยอมรับกันตรงๆว่าในช่วงการหาเสียงนั้นผู้สมัครจะให้ความสำคัญในส่วนของหัวคะแนนหรือเครือข่ายที่จะตั้งมาเพื่อดึงคะแนนเสียงให้ได้มากที่สุดแต่จากการรับฟังเสียงสะท้อนของประชาชนและเครือข่ายในจังหวัดนครศรีธรรมราชระบุว่าจากนี้ไปหลังการเลือกตั้งพวกเขาจะมีการติดตามนโยบายของนายกอบจ.ที่ได้รับการเลือกตั้งว่าได้มีการนำไปปฏิบัติจริงมากน้อยแค่ไหนและถ้าไม่นำไปปฏิบัติจริงพวกเขาก็พร้อมที่จะส่งเสียงดังๆทักท้วงว่านโยบายที่ท่านหาเสียงไปนั้นยังไม่ได้รับการปฏิบัติจริงและอาจจะออกมาทวงถามซึ่งนี่เป็นส่วนของประชาชนที่จะมีความเคลื่อนไหวแต่ในระยะอันใกล้นี้โดยเฉพาะในช่วงนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชรวมถึงอำเภอชะอวดที่ผมมารายงานสดอยู่นี้เริ่มมีฝนตกลงมาอย่างหนักและมีความเสี่ยงที่ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชอาจจะต้องเผชิญภัยพิบัติรุนแรงโดยเฉพาะภัยพิบัติน้ำท่วมซึ่งถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญที่กำลังท้าทายและรอพิสูจน์ฝีมือของนายกอบจ.คนใหม่ที่กำลังจะได้รับการเลือกตั้งครับคุณออนซินีครับ
ค่ะนี่แหละค่ะเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งในสนามเลือกตั้งอบจ.นครศรีธรรมราชนะคะขอบคุณคุณสุทยาค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอนะคะไม่นานเกินรอจริงๆวันอาทิตย์นี้แล้วจะทราบผลค่ะ